ไทย Best Artist상 첫 번째 수상자는 바로ซีพฤกษ์ 그리고 누뉴입니다. 축하드립니다.
축하드립니다. 네, 드라마 큐티파이의 두 주역 시프룩 누뉴는 한국, 태국 팬들뿐만 아니라 글로벌 팬들의 많은 사랑을 받았습니다.
네, 특히 한국과 태국에서 진행한 팬미팅은 1분 만에 전석 매진이 되며 뜨거운 인기를 입증했습니다.
네, 시프룩 그리고 누뉴는 드라마 큐티파이를 통해 글로벌 팬들의 열렬한 사랑을 받았죠. 한국과 태국에서 진행한 팬미팅은 1분 만에 전석 매진되며 뜨거운 인기를 입증했습니다.
아니 그걸 한번 태국말로 해주시길 한번.
너무 어려워서.
어려워서 아 너무 어려워서.
네.
네, 많은 분들이 알아들으셨을 거라고
오케이.
예, 믿습니다.
네,
자.
오케이. 수상 소감 부탁드릴게요. รู้สึกยังไงบ้างครับ เชิญเลยครับผม
สวัสดีครับซีพฤกษ์ครับ 안녕하세요ซี입니다
สวัสดีครับนุนิวชวลินครับ 안녕하세요 저는 누니입니다
ก็เราสองคนรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมขอบคุณแฟนๆที่ support แล้วก็สนับสนุนเราสองคนนะครับผมแล้วก็จะพัฒนาฝีมือขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มาก ๆ เช่นกันนะครับ I want to say thank you Seoul Music Awards for this award and thank you all of our fans. So it was our honor and we will continue to work hard and make everyone proud. 서울 가요대상 감사합니다.
감사합니다
แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่ว่างเอาไว้ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่ว่างเอาไว้เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอเธอขอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ จากใจที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด โลกไม่永远和你แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด
พี่จีพฤกษ์นะครับผมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมเมื่อกี้ได้ดูโชว์ของคุณนูนิวรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจครับผมภูมิใจในตัวหนูครับผมแล้วก็เป็นคนที่ มีเสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไพเราะและมีเสน่ห์ครับพี่แบม
ครับผมวันนี้มีอยากดูโชว์ของใครเป็นพิเศษไหมครับผม
อยากดูทุกโชว์เลยครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มีโอกาสได้ดูศิลปินแบบเกาหลีหรือว่าโชว์ต่างๆแบบใกล้ชิดขนาดนี้ครับ
ขอบคุณมากครับผมได้ครับถ้างั้นขอให้สนุกกับวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมาก